สวัสดีครับ วันนี้แอดมินพามาชมการขัดผิวไม้ งานตู้หิ้งพระโมเดิร์นนะครับ วันนี้งานไม้เฮาเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็ต้องมาขัดผิวไม้ก่อนตี้เฮาจะทำสีนะครับ ซึ่งเฮาใช้เครื่องมือนะครับ เฮาฮ้องว่ารถถังเนาะนะครับ ซึ่งเฮาก็จะมีกระดาษทรายนะครับ ตั้งเบอร์หยาบถึงเบอร์ละเอียดเลยนะครับ เพื่อว่าหื้อผิวไม้นั้นเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ส่วนไหนนะครับตี้มันบ่สามารถใจ๊เครื่องมือได้นะครับ เฮาก็จะใช้เป๋นพี่ช่างนะครับ ใช้มือเนาะ ครับ ขัดต๋ามซอกต๋ามมุมนะครับ ตี้เครื่องมือเข้าบ่ถึงนะครับ เพื่อหื้อทุกจุดนั้นมีความเรียบเนียนเสมอกั๋นนะครับ แล้วผิวบ่หยาบเนาะนะครับ เมื่อขัดเสร็จแล้วนะครับ เฮาจะหันลายไม้เนาะ งามๆ นะครับ เนี่ยครับ ก็จะหันลายไม้งามๆ ขอบตี้คมนะครับเนาะ รวมถึงว่าเวลาขัดไม้เสร็จแล้วนะครับ กลิ่นของไม้นะครับ กลิ่นไม้สักเก่านะ เปิ้นจะหอมขนาดนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับ อย่าเหมือนไม้ชนิดอื่นนะครับ ตี้อาจจะบ่ค่อยมีกลิ่นเนาะนะครับ อันนี้เป๋นหน้าลิ้นชักนะครับ นี่ก็เป๋นลายไม้งามๆ นะครับ ครับ นี่ก่อนลงสีก็จะเป๋นประมาณนี้นะครับ ทุกจุดจะต้องเรียบเนียนนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปตวยนะครับ สวัสดีครับ